Salmon Podcast มันสดอร่อย
ก่อนจะเข้าสู่รายการนะคะ บอกไว้นิดนึงว่ารายการของเราเนี่ยดูดวงตามลัคนาราศีนะคะสำหรับใครที่อยากทราบว่าลัคนาราศีคืออะไร สามารถไปฟังได้ที่ อี พี หนึ่ง เลยเนาะส่วนเว็บที่ใช้คำนวณลัคนาราศีนะคะ ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท มายโหรา ดอท คอม นะคะ เข้าไปได้เลยค่ะ สตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวค่ะ สัปดาห์นี้นะคะอยู่กับพิมฟ้าเหมือนเดิมและ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบหก แล้วนะคะ ก็จะเป็นดวงของวันที่ สิบสอง เมษายนถึง สิบแปด เมษายน สำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยมีดาวย้ายทั้งหมด สอง ดวงนะคะ ดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวอังคารนะคะ ซึ่งสองดวงนี้เนี่ยย้ายวันเดียวกันเลย โดยดาวอาทิตย์เนี่ยจะย้ายเข้าสู่ราศีเมษตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เมษายนจนถึง สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ ส่วนดาวอังคารเนี่ยดาวที่แบบหลายๆคนเจอกับรักสามเศร้า เจอคนโกงเอ่ย เจอเรื่องไม่ดีเอ่ย ปวดหัว ตอนนี้เขาก็จะย้ายออกจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีมิถุนแล้ว ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เมษายนจนถึงวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนะคะสำหรับดาวอาทิตย์ที่ย้ายในสัปดาห์นี้เนี่ยพอเขาเข้าสู่ราศีเมษก็จะบอกว่ามันเปลี่ยนสู่หน้าร้อนของประเทศไทยแล้วเนาะตามดวงเมืองจริงๆเนี่ยเดือนนี้เป็นเดือนของวันเกิดประเทศเราด้วยนะคะแต่ว่าจะเป็นของสัปดาห์หน้าก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะคะก็จะมาร้องเพลง Happy Birthday ให้ประเทศกันซึ่งความสำคัญของวันเกิดของประเทศเนี่ยก็คือดาวกาลกินีแต่ละปีมันจะไม่เหมือนกันแล้วก็มันก็จะเปลี่ยนแปลงไปทุกหลังวันเกิดอย่างปีที่ผ่านมาเนี่ยดาวอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวของประเทศเนี่ยเป็นกาลกินีเนาะก็จะทำให้ประเทศเกิดกับความวุ่นวายอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะคะแต่ปีนี้ปีถัดไปเนี่ยดาวพุธเนี่ยเป็นเรื่องของคนรุ่นใหม่เอ่ยนักศึกษาที่เพิ่งจบใหม่เอ่ยอะไรที่เกี่ยวกับการสื่อสารนะคะหนังสือวงการนักเขียนนะคะข่าวการคมนาคมเนาะมันก็จะมีปัญหาขึ้นมาซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีปัญหามาบ้างแล้วก็มีปัญหามามากแล้วแหละอย่างปีถัดไปเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องราวหลักๆเดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันสัปดาห์หน้าในเรื่องนี้นะคะก่อนที่เราจะเข้าสู่ราศีแรกนะคะย้ำกันอีกนิดนึงว่าคำว่าราศีของแม่หมอเนี่ยหมายถึงลัคนาราศีเนาะเวลาอ่านดวงอ่านตามลัคนาราศีนะคะไม่เหมือนกับราศีนะใครอยากทราบว่าลัคนาราศีคืออะไรเนี่ยก็ให้ไปฟังใน อี พี แรกกันแล้วเราก็มาเริ่มกันเลยค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะเรื่องการงานเนี่ยช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยจะมีดาวหลายดวงมามาลุมมาตุ้มนะคะในช่องการงานค่ะก็มองว่างานจะค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะแต่อาจจะไม่ใช่งานหลักๆอ่ะที่เราทำมันเป็นงานยิบย่อยนะคะแล้วก็ โหโน่นนี่นั่นแบบเยอะมากเลยอะที่เราจะต้องไปรับผิดชอบนะคะมีโอกาสที่ชาวราศีกรกฎเนี่ยจะได้เพื่อนร่วมงานใหม่มาได้ในช่วงนี้นะคะแต่ข้อเสียก็คือเอ่อเพื่อนร่วมงานใหม่เนี่ยก็อาจจะต้องมาทำความเข้าใจกันใหม่นะคะเช่นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ย้ายเข้ามาในช่วงนี้เนี่ยเขาก็อาจจะเหมือนเพิ่งมาในองค์กรเนาะก็อาจจะยังไม่ชินได้นะคะนอกจากนั้นพิมพ์ฝากนิดนึงค่ะก่อนหน้านี้จะมีจูเนียร์หรือว่าน้องฝึกงานหรือว่าอะไรแนวๆนี้นะคะเขาออกไปในช่วงนี้มันก็เลยขาดช่วงต่อนะคะหรือว่าไม่มีคนมารับผิดชอบงานในส่วนนั้นนะคะต่อให้มีคนเข้ามาใหม่เนี่ยส่วนนี้มันเหมือนขาดขาดเกินเกินไปประมาณนั้นเนาะส่วนเรื่องการเงินนะคะดาวการเงินเนี่ยไม่ได้เสียในเดือนนี้นะคะดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวการเงินน่ะเขาย้ายไปอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างแข็งแรงมากมองว่าถ้าสมมติว่ามีความคิดที่จะไปสมัครงานที่ใหม่อ่ะเราสามารถต่อรองเงินเดือนได้นะคะในช่วงนี้เรื่องการเงินนะคะชาวราศีกรกฎเนี่ยมีดาวการเงินสองดวงดวงแรกนะคะเป็นเงินที่เราได้อยู่แล้วเนี่ยมันค่อนข้างแข็งแรงมากนะคะมองว่าเราสามารถแบบไปต่อรองเรื่องเกี่ยวกับเงินเดือนนะคะส่วนเงินที่เอาไปลงทุนเอ่ยเนี่ยช่วงนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่เนาะมันอาจจะไม่งอกเงยอย่างที่ผ่านๆมานะคะ ในเรื่องความรักค่ะคนโสดนะคะความรักก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในภาพรวมนะจริงๆอย่างที่พิมพ์บอกไปเลยว่าราศีกรกฎเป็นราศีที่พิมพ์ไม่ค่อยเชียร์เรื่องความรักในปีนี้นะคะมันไม่น่ารักอ่ะจนกระทั่งปีสองห้าหกห้าหลังเมษายนเป็นต้นไปอ่ะค่อยไปคุยช่วงนั้นนะอาจจะดีกว่านะคะผสมกับช่วงนี้ดาวความรักอะนะคะมันก็แบบกระปิดกระปอยนิดนึงสมมุติว่าเรามีคนคุยแล้วแล้วก็คนคนนั้นเข้ามาสนิทสนมกันพักนึงช่วงนี้เราอาจจะรู้สึกน้อยลงและตัวเขาเนี่ยอาจจะหายไปได้นะคะส่วนคนมีแฟนนะคะดาวความรักค่อนข้างอ่อนแรงนะคะดาวคนรักอ่ะค่อนข้างแข็งในช่วงนี้ก็จะแปลว่าเขาอ่ะอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยยอมเราได้ในช่วงนี้นะคะไม่ค่อยมีความประนีประนอมเอ่ยพอพูดอะไรเนี่ยก็เหมือนกับเขาจะแข็งเขาจะทื่อไปทั้งหมดนะคะต้องระมัดระวังเรื่องปัญหาเกี่ยวกับรักสามเศร้าได้ถ้าก่อนหน้านี้นะคะเคยมีปัญหาเกี่ยวกับรักสามเศร้าเนาะไม่ว่าจะคนเข้ามาฝั่งเราหรือว่าถ้าคนรักของเรามีคนเข้ามาเนี่ยคนคนนั้นน่ะอาจจะหายไปแล้วนะในช่วงนี้สำหรับใครที่มีปัญหาโดยเฉพาะแบบเรื่องฝั่งคนรักเนี่ยก็แสดงความยินดีด้วยนะคะปัญหานั้นจะหมดไปค่ะอย่าลืมติดตามรายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวกับแม่หมอพิมฟ้าทุกวันอาทิตย์ทุกช่องทางของ Salmon Podcast สำหรับวันนี้แม่หมอขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ